Stream ก็ไม่ได้ stream ไม่หา
หวยโลกิ
ชนอีกมึง
เออเวลาทำไมเข้าไปดู stream พี่เหมือนเหมือนพี่ทำคลิปอะเหมือนพี่ไม่ได้ stream อะเวลาเข้าไปดูอะ
คืออะไรวะ คืออะไรของมึง
เหมือนเหมือนแบบพี่ stream เสร็จแล้วอะ
เหรอ ช่วยไม่ได้ด้วยน้อง
อืม
กูอยาก stream ตอนไหนกูก็ stream เลย กูไม่มีกำหนดเวลาเลย
เข้าไปดู เอ้ยพี่แม่งเกินไปว่ะเฮ้ยมานี่ดิสัตว์โลกิเอ้ยไม่ใช่โลกิในตัวกู
โลกิฮาอะไร
กูตาย
ใครว่าโลกิ
อเลสเตอร์ไอ้สัตว์โอโลกิอะไรตัวโล
โอ
มึงเล่นเกม
กิอะไร
้
อะไรจิม
ชื่อ
ยห่า
มึงคุยกับใคร
คุยคนเดียว
เอาไอ้เคียนี้บ้า
ทำไม
<laughs>
หลงกู
เรื่องกู
<laughs>
นี่ล็อกล็อกเออตายห่าไปไอ้สัตว์
ตูดแดงเดือดตูดแดงเดือด
ตูดแดงเดือด
เจ๊งเดือกไอ้ห่ามึง
แมวตูดดำ
พูดหาพ่อ <laughs>
ตีตูดแดงเถือก
เอ้ยแล้วเราเป็นหาอะไรกูจะแอคสักหน่อย
ไก่
กูไม่อยากให้หมดนี้เลยไอ้เหี้ย
เน็ตเป็นไรวะแม่ง
ดีครับสุดหล่อ
หวัดดีครับ
ผมมาเก็บ
ไม่ตรงนี้ดิเน็ตมันไม่ถึงของหนูว่ามันกลาง
ผมมาเก็บค่าทีครับ
ไม่ไม่เอาครับไม่มีตังค์ไปแล้ว
ไหนแม่คือสี่ดีวะ เออแม่เล่นอย่างนั้นมันมีคลื่นตรงนี้มันไม่ค่อยมี
มันปวดแขน
ไง
อืม
เออแล้วแต่ที่แม่ถนัดเดี๋ยว
ห้อย แขนห้อย
มาดิเซลฟิตไอสัตว์
ก็ตรงที่แม่สนิทเลยนี่
อะไรนะครับพี่
โอ้ไอ้เหี้ยหัวแตก
พันหนึ่งครับพันหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูหัวแตกเลย
ไก่
ไม่มีไม่มีตังค์ครับพี่
สัตว์ ไม่น่าวิ่งไปเลย
คุณยืมผมไว้อ่ะ
อะไรของพี่โผวะไอ้เหี้ย
รอบนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อะไรเนี่ยยาอมไม่เถียงอย่างนี้ไม่เอาครับยาอมผมไม่กินนะครับ
<laughs>
เมื่อวานไก่ร้องมา
อะไรบอกว่า stream อยู่
ครับตีตูดนะครับเออตีตูดนะ
เตะโตโรด้วยเฮ้ย
ตูดแดงเลยเนี่ยเออตีตูดแดงเถือกเลยอ่ะ
เอ้ยอะไรวะ
โอ้เฮ้ยโอ้ยจอดำด้วยดีใจมากๆ
มันมี มัน
เออจอดำเลยเนี่ยเออตีตูดแดงเลย
เลยนะ เฮ้ยใครตายอ่ะ
เออตีตูดแดง
ผัก
ตีตูดแดงเถือกเออ
โหลพี่ชายเป็นไรเปล่า
มันเมื่อ
จมตูด
พี่ชายเป็นไรอ่ะเป็นลมกลางถนนเลย
เนี่ย จิ้มดู
เป็นคน
หมอหมอพี่ชายเขาเป็นลมครับ
หืม
เนื้อสัก
ทำไม ไม่รู้แต่อย่าไปซื้อเลยของเก๊
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าเออของเก๊ซะด้วยสิตึงว่ะ
โทรศัพท์พี่อะไรโคตรสวยนะเว้ยสองพัน
ใช่เพื่อน
ของจีนนะเปล่า
มัน
เอง
มันต้องตีตูดแดง
เออ
มึงเข้าใจไหมเนี่ยว่ามันต้องตีตูดแดงเถือกมันถึงจะได้เว้ย
ใช่
เฮ้ยอยากเล่นเหินว่ะแม่ง
ได้ที่
อยากขับรถเก่งอะครับผมขับรถไม่ค่อยเก่งเลย
ดูขายขึ้นอะไรเนี่ย
อยากขับรถเก่งให้เหมือนแบบไอ้พวกที่เล่น
เปล่า
FiveM อะไรเงี้ย
เฮ้ยพี่โคแล้วพี่โคโหลด จี ที เอ Sam โหลดยังไงวะ
ก็ช่วยไม่ได้นะน้องถ้าโหลดไม่เป็นนะ
มันเป็น มันเป็นลิงก์ปะ
ใช่ครับน้องเป็นลิงก์แล้วก็ต้องไปแตกไฟล์เอา อ้าวงง
มานี่ดิสัตว์เอ้ย มึงมาไอ้เหี้ยมานี่
อ้าว
ดูตามแม่งยันบ้านเลยสัตว์
เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นมึงมึงก็อย่าหัดเป็นวัยรุ่น boxing เนาะ
กูตาย
<laughs>
เออไป พี่พี่ไอเชฟลองทำเสียงไปรุ่น boxing ดิ
เออแล้วใครแม่งร้องอะไรเนี่ย
เอ้าเฮ้ย
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีนะครับ
อะไรวะ
<laughs>
เฮ้ยกูเจ็บหู
พี่ครับขอตังค์หน่อยจะมาซื้อข้าว
อ๋อ
เออขอโทษพี่โทษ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 
สวัสดีนะครับ
คิดถึงเอไม่กล้าโทรมา
ขอตังค์ไปกินชานมหน่อยนะครับ
สวัสดีครับพี่หมอ
อะไรไปไปไหน
กูตายอีกแล้ว
ผมดัง
ขอตังค์หน่อยครับ
อีกาหมอขนาดเดพี่น้องตึง
เอาตีนหน่อยไหมครับมีแต่ตีนเอาตีนไหม ขอตังค์หน่อยพี่
อีกามา
ตัวให้อะไรมา
คุยคุยคุย แม่มตาย
โอเคครับ
ไอ้สัส เออฆ่ามัน กูเพิ่งรู้เนี่ยกูมี skin อเลเตอร์ด้วย
เกมอะไรไอเชฟไอไอจิมเล่นเกมอะไรอ่ะ
อาร์ วี
เย้จิมเล่น แอล วี เป็นด้วยเหรอ
โอ้
ทำไมพวกเองเล่น แอล วี กันเป็นวะพี่เล่นไม่เป็นวะ แอล วี อ่ะ
กูยังไก่เลยยึดแม่
ใครวะ
เฮ้ยอะไรนี่กูเซลฟี่
พี่โคเล่นเอาวีแล้วพี่โคเร็ว
อะไร
เล่นเอาวีไก่น้อยเปล่า
ไม่เอาไม่เอากูเล่นไม่เป็นอายคนดูเขาอ่ะไอ้ห่าเล่นแอลวี
โอ้พี่ก็
ไม่เป็นอ่ะ
ก็ไก่เกินพี่ก็ไก่เกินไป
กูพอรู้พื้นฐานอยู่บ้างแต่พวกไอ้พวกแบบจัดของอะไรไม่ตึงเหมือนเขาอ่ะ แล้วจอแม่งดำหาอะไรหนา
อืมตอนนั้นพี่ยังเล่นกับผมตอนนั้นพี่ยังหนึ่งหนึ่งกับ
พี่โค พี่โค
อะไรอย่าแย่งกันพูดดิอะไร
ผมอยู่เลย
อะไรเรื่องพวกกูถาม
พี่โคตอนที่
อีตูดแดงแดง
ก็ไม่พูด
เฮ้ยไอ้เก่งหุบปากดิไอ้สัตว์กู
อืม
อีตูด
ด่า
เออ
แดงแดง
โอ้ตอนที่พี่ stream อะมีคนมามีคนมาดูไหม
ตีตูด
มีได้ได้โดเนทวันละสิบบาทยี่สิบบาท
จริงไหมเนี่ย
ไม่จริง
กูจะโม้ทำไมล่ะแต่แต่วันนี้ยังไม่ได้แต่เมื่อเมื่อวานเมื่อวานได้ห้าสิบบาทถามไอเชฟเลย
ใช่ใช่
ใคร donate ให้วะ
คนไงจะให้ตัวเหี้ยมาโดเนทให้ไหมล่ะ
อ่าคนคนแบบก็คนที่มาดูในช่องกู
เออมึงจะให้เป็นแบบคนบ้าเหรอหรือว่าแบบตัวเหี้ย
เออกูก็ได้เมื่อวานได้ห้าสิบบาท มันมันมีอยู่วันหนึ่งได้
ห้าสิบบาท
ได้กี่บาทวะ ได้สิบบาท
หนึ่ง
สิบบาทก็มี
หนึ่งบาทก็มี
เอาไปเติมเกมอะไรเงี้ย
เติมเกมได้หนึ่งบาทอะ
โอ้วันนี้พี่น่าจะได้หนึ่งบาทนะ
น่าจะใช่แล้วน้อง
โอ้ กูเข้าไปดู stream พี่โค้ดดีกว่าเครื่องเนี้ย
เอ้ย stream มัน bug หรือเปล่ากูก็ไม่รู้ด้วยน้อง
มันพอดีติดตามอยู่อะครับ เออ
ไอ้จิม stream มัน bug หรือเปล่ากูไม่รู้นะ
พี่โค
อะไร
ที่จุดแดง
หมอจะดิ้นนั่นน่ะหมอจะตายแล้วนั่นน่ะ
เนี่ยเนี่ยดู stream พี่อยู่เนี่ยเนี่ยสดอยู่เนี่ยไม่เห็น bug เลย
เธอทำไมทำไมต้องฮิวตลอดล่ะเธอ
ใช่เหรอ เออกูเห็นละกูเห็นละ
เนี่ยฟังดิฟังดิ
หมอซูเปอร์ด็อกจะจะฮิวไหม
เนี่ยเนี่ยดู stream พี่อยู่เนี่ย สดอยู่เนี่ยไม่เห็น bug เลย
เลียเธอ
ตีตูดแดงเถือก
เออได้ยินเนี่ยได้ยินไหมเนี่ย
ไอ้ยกูได้ว่ะไอ้เหี้ยกูได้
ชื่อล่างให้หน่อย
แย่งเขาแม่ง
ถ้ามึงรักกูนะมึงจะไม่ได้ฟาร์มบอกเลยนะ
ใครตายอ่ะนั่นน่ะโอ
ได้ยินไหมเนี่ย
้
โอ้ยผีผี
อ้าวพี่โคใจเย็น
อ๋อเสียงสะท้อนแล้วนะมึงเห็นไหมน่ะไอ้เจม
เป็นการเป็นงานเลยนะเนี่ย
นี่ไงฆ่าผีแม่
นี่
เปิดกับอาเธอร์ตายที่จะได้ชุบ
งฆ่าผีเสียงสะท้อน อ๋อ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 
ไอ้สองคนดูใครดูว่าสองคนอ่ะกดกดไลค์ให้
อ๋อเอ้ยมาดิมาดิ ใช่เหรอน่าจะผี
กดไลค์ให้กดไลค์ให้
หมอหมอหมอชุบคนนี้ว่าอะไร
<laughs> ต่อยแม่
เปิดมาในเกม
ง เอ้ย เออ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 จังหวะนี้ใครได้ใครได้ใครได้ <laughs> ไอ้เหี้ยโทษโทษเอ้าตายหาแล้วนั่น
ดาว
ไอ้เหี้ยกูจะตายกูจะตาย โอ้โหไปโรงพยาบาลก่อนไอ้เหี้ยจะตาย
ฮิวแน่ฮิวแน่
โอ้โหก็ยาวเกินจะตายอีกละอาเธอร์อาเธอร์ใครอ่ะ
วัยรุ่น boxing
ตีตูดแดงเถือกวัยรุ่นบ็อกซิ่ง
วัยรุ่น boxing
บ็อกซี่ด้วยว่ะเป๊ปซี่หรือเปล่า
เอารถรถกูอยู่ไหนเนี่ย
ได้เหรอคะสวัสดีครับ
จิมมี่จิมมี่
ฮัลโหลจิมมี่
ว่า
ป๋ามีแค่หรอกมึงทำเสียงวัยรุ่นบ็อกซิ่งดิ
ว่าว่า
สวัสดีครับผมชื่อจิมมี่นะครับเออ หยอกหยอกหยอก
ต้องต้องไปดูช่องเดอะซีสิตนะเฮียที่เขาทำอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อผมชื่อพี่บอสนะครับพี่บอส
หยอกหยอกเลยพี่บอส
สวัสดีค่ะ
เอาทัวร์ลง
เดอะซีสิต
บอสเดอะซีซิด เดอะซีไซ เขาชอบเขา
ไอพี่โคพี่โคพี่โค
ใจ อะไร
มันจะเด้งเป็นไง
เอาไอ้ที่มันชื่อเวสมันเด็ด
หนูเอาหนูเอาอีกเครื่องนึงดู stream พี่อยู่ใครคอมเมนต์พี่อ่ะ
ครับน้อง แล้วใครแม่งเปิดเพลงอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่า
อันตีตูดไทยแลนด์แดงเถือก
ใครมันเปิดเพลงไม่มีเหมือนเขาอะ ไม่มีมืออย่างใคร
ใช่แล้วครับ ไอ้เรื่องตีตูดแดงเถือก
สวัสดีครับวัยรุ่นบ็อกซิ่งเย่
วัยรุ่นพวกกาก วัยรุ่นพวกน้ำมะนาว วัยรุ่นน้ำมะนาว
เฮ้ยใครเปิดเพลงเนี่ยเปิดเพลงเนี่ย
ผมไม่ได้เปิด
เดี๋ยวเปิดให้
ไม่ไม่คนคนคนในเกม
เดี๋ยวเปิด
วัยรุ่นน้ำมะนาว
เดี๋ยวนอนโรงพยาบาลแป๊บนึงให้เลือดมันขึ้นก่อน
เดินแล้วอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยจิมร้องเพลงเพราะจังวะ
เพราะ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 
นี้เราจริงๆ
แล้วใครเปิดเพลงหาเนี่ย
อยู่กับเธอ
ผมไม่ได้เปิดผมก็ได้ยิน
อ้าวเหรอ เสียงในเกม
น่าจะเป็นน้องจิมมี่แล้วแหละ
ไอชีฟเสียงมึงไอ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 จิมเสียงมึงอะ ไอจิมเสียงเพลง
สวัสดีครับ
มันรู้บ้างไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เธอก็อย่าเพิ่งเก็บไปคิดว่าผมเป็นคนไม่ดี เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่มีแววนะนี่ มีแววด้วยมีแวว มีแววเฮ้ย
ตีตูดแดงเสือกับฉันย่อย่อตีตูดแดงแดงแดง
มีแววคนเนี่ย
ตีตูดแดงแดง ตีตีตูดแดงแดง
ไอชีฟกูเอ้ยไอจิมมึงกู stream อยู่มึงจะมาแย่งเสียงกูทำไมเนี่ย
คนเองโคยี่ เออเนี่ยหนูเนี่ยเข้าไปดูอยู่เนี่ยเป็นหนึ่งคน
ครับน้อง
โอ้ยเชี่ยมันจะตายอยู่แล้ว
เที่ยวเร็วๆดิเฮ้ยฝนตกอ่ะเฮ้ย
ไอ้กูขับมาผิดทาง
อุ้ยอุ้ยฝนตกฝนตก
โอ้ยเงียบๆดิโอ้ยกูออกดิสแม่งไอ้ห่า ไอ้ห่ากู stream อยู่ไอ้ชี้เสียงมันดังนี่ ออกดิสแม่ง
ครับผมผมเงียบก็ได้อ้าวผมเงียบละ
คุณดูนะ ดูไอ้เชฟนะไอ้เชฟมันชอบพลอยสุนะคนดู
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
พลอยสุอ่ะที่ add เฟซมาไอ้ที่ที่รับเพื่อนแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งคลิปนี้ไปดูไอ้เชฟมันชอบนะบอกไว้ก่อน เฮ้ยไอ้คลิปรักพลอยสุกูกูลบไปยังวะ
ไม่ใช่ครับ
ไอ้เชฟ เชฟ คลิปนั้นกูลบไปยังวะไอ้คลิปที่ว่าบอกว่ามึงรักพลอยสุอ่ะ กูยังไม่ได้ลบหรอ <laughs> กูไม่ลบอ่ะ แต่กูก็จะส่งไปให้พลอยสุดูด้วย
โอ้ย
พลอยพลอยสุ
ไม่ใช่ฝนตก
เพื่อนในเฟซหรือว่าอะไร
เป็นแฟนไอเชฟเป็นแฟนไอเชฟ
ไม่ใช่โอ้ย ก็บอกว่าไม่ใช่เฮ้ยแม่งหัวร้อนอะไรเหี้ยแม่งบอกผิดแล้วไอ้สัส ก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
พลอยสู้
ก็มันกวนกูอ่ะไอเชฟมันกวนกูอ่ะแล้วมันก็ไม่หยุด
พลอย
โอ้ก็โอ้
ด้วย มึงหยุดได้ยังอ่ะ
ย
มึงหยุดได้ยัง
ก็อยากจะมองหน้าผมยังไม่อยากมองเลยพี่จะให้ผมชอบมัน
พลอยสู้ เคฟเคฟระวังโดนพลอยสูตีตูดนะ
เอา
โอ
ไอ้เชฟไอเชฟไอเชฟ
อยากจะมองหน้ามันยังไม่อยากเลยพี่จะให้ผมชอบมันเนี่ยนะโอ้บ้า
มึงมึงรู้จักไอพลอยสูตรได้ไงวะไอโต้ไอมึงรู้จักไอพลอยสูตรได้ไง
คือ มันเป็นพี่เพื่อนสนิทผมเว้ยก็คือไอ้ว่านไอ้ว่านเพื่อนสนิทผมไงตั้งแต่ตั้งแต่ปหนึ่งเลยแล้วมันคือเป็นพี่ไอ้ว่านไงผมก็เลยรู้จัก
อ๋อโอเคกูจำได้ละ อ๋อแล้ว
อืม
แล้วทีนี้มึงรู้สึกยังไงที่เห็นครั้งแรกแบบอยากจะเป็นแฟนเลยใช่ปะ
ไม่
ไม่
<laughs> ร้องไห้น้ำตาไหลถึงตูดอะ
ไปขนกัญชาดีกว่าตำรวจ
ไปขนตูดแดง
ตำรวจอยู่ปะวันนี้ตำรวจสี่คนด้วยขนกัญชาได้
ตำรวจตีตูดอยู่
เอ้ยสวยเลย